องุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ แจ็คมาวันนี้อยู่ที่ อภิมหามหึคฤหาสน์ ครับ ก็ นี่ก็เป็น องุ่นสายพันธุ์อนูต้าครับผม ก็ปลูกไว้เพื่อประดับ อาคารลานจอดรถ รวมถึง อาคารร้านค้าได้ด้วยนะครับ ตรงนั้นเป็น แจ็คเจริญการค้า สินค้าเบ็ดเตล็ด ใกล้ศาลากลางใหม่ เมืองมหาสารคามนะครับ ก็ ประดับประดานะครับผม นะครับเพื่อความสวยงาม ครับก็มาดูในส่วนของตรงนี้ที่เรียกว่าท้องนะครับผมหรือลำต้นนะครับท้อง ขึ้นไปแล้วจะมี แยกเป็น2กิ่งที่เรียกว่ากิ่งอาร์มซ้ายอาร์มขวานะครับเดี๋ยวให้ดูแจ็คได้ทำการหยุดอาร์มซ้ายอาร์มขวาไว้แล้วนะครับผมก็คือตัด ที่ปลาย ของอาร์มซ้ายอาร์มขวาออกแล้ว นะครับผม อาร์มแล้วก็จะมีเคนครับนี่เคนนะครับผม นี่เคนนะ เคนเนาะกิ่งที่ออกมา จากอาร์มนะครับผม นี่เคนมีดอกมีลูก นะครับผมมีดอกมีลูกแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันตอนโตขึ้นกว่านี้นะครับผมทีนี้ นี่คือ พอตัดปลายของกิ่งอาร์มแล้ว เราก็จะมีเคน นะครับผม2เคนที่เขาเก่งมากเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวออกมาแบบนี้ เราจะเปลี่ยนเคน เป็นอาร์มกัน นะครับผม ก็มาให้ดูเดี๋ยวก็จะ ขึ้นบันไดเนาะก็จะให้เขาเลื้อยต่อเป็นพญามังกรไปข้างหน้านะครับผมก็ หนุ่มปีมะโรง นะครับผมก็ มีเทพมังกรมา เสริมสิริมงคลนะครับผมนะ การค้าการขายนะครับผมการผลิตการ เลี้ยง ดูแลต้นองุ่นนะครับผม นี่เดี๋ยวเราอัปเดตเนาะตอนนี้เพิ่ง แตกตานะครับผมเป็นช่อเล็กๆออกมาเดี๋ยวเราหาวันอัปเดตกันนะครับผม นะ ก็42 สายพันธุ์นะครับผม อ่ะเราอยู่กับหน้าร้านค้าสักหน่อยก่อนเดี๋ยวปีนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราหยุดยอดกัน หยุด เบรก นี่สองข้างนี้ของพญามังกรนี่ เป็นกริกำลังเลื้อยเนี่ยเป็น arm นะครับผม arm ซ้ายและ arm ขวา แต่เราจะเบรกให้ดูกันนะครับผมนะหยุดยอด arm ซ้ายและ arm ขวา นะครับผมส่วนนั้นคือเป็นเคนเนาะอย่างที่บอกมันจะมีท้อง มี arm ซ้ายขวา และมีเคนออกมานะครับผมเดี๋ยว เราขึ้นมา หยุดยอดกัน นะครับผมหยุดยอดกัน หยุดยอด arm เนาะก็คือตัดปลายของ arm นั่นแหละเพื่อแกล้งให้เขาเนี่ยออกมาใหม่นะครับผม นะครับเอาตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน นะครับตรงนี้แล้วกัน นี่จะให้เคนนี้มาเป็น arm ต่อไป นะครับผม ตัดละ ฝั่งนี้ล่ะ เห็นไหม ไขว้กันอยู่นะครับ arm ซ้าย arm ขวานี่เราเบรกยอด นะครับของกิ่ง arm แล้วให้เคนนี้มาเป็น arm แทนนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันนี่เราเจอละ นะครับผม นี่ เราหยุดยอดกิ่ง arm แล้วให้กิ่งเคนมาเป็น arm แทน ตรงนี้นี่ครับเราแกล้งเขาครับเพื่อให้เขาเนี่ยอยากออกมาใหม่นะครับผม อ่ะได้แล้ว นะครับลง ก็ แล้วก็ เก็บครับเก็บลงบันไดมาเก็บนะ เก็บนี่ครับ เก็บ นี่ครับ แล้วก็ เป็นปุ๋ยต่อไปเลยนะครับผม อ่ะก็เดินอัปเดตกัน เข้าไปนะครับผม ส่วนที่เห็นโน้นก็เป็นห้อง ดนตรีนะครับที่แจ็ค ร้องเพลงนะครับผม <laughs> ตรงนี้ถือว่าเป็นโรงเพาะชำแล้วกันเนาะ เรียกว่าเป็นโรงเพาะชำขององุ่นบ้านจากนารายณ์นะครับผมเรามีอะไรเราก็มา เล่าสู่กันฟังครับ งานในโรงเรือนก็อยู่ด้านหลังนะครับโรงเรือนก็อยู่ด้านหลังนะครับผม เก็บกรรไกร แล้ว แอบส่องห้องร้องเพลงหน่อยสินะครับผมวันนี้เตรียมร้องเพลงอะไรนะครับผม นั่นครับผมเตรียมไว้แล้ว เห็นไหม เพลงกลับคืนรังนะครับผม <laughs> เอาละ ก็มารู้จักทักทายกันไว้นะครับผม เพื่อนๆก็ สัปดาห์นี้มีหลายคณะเลยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมที่โรงเรือน นะครับผมก็มีทั้งอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยนะครับผมมีนักการเมือง นะครับผมแล้วก็มีโรงเรือนจากบึงกาฬแล้วก็เพื่อนๆจากกรุงเทพนะครับแวะเวียนมาเยี่ยมชม ก็ ยินดีต้อนรับนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ทั้งในส่วนของการปลูกเพื่อความสวยงามประดับ หน้าบ้านหรือเป็นธุรกิจนะครับผม ในโรงเรือนองุ่นบ้านจากนารายณ์ สวัสดีครับ